แซด
คิดถึงกงไหมครับ
คิดถึง
<laughs> คิดถึงครับ
โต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 
เดี๋ยว วันหลัง
โต
เดี๋ยวหนูใช้
เต้
ไอ้มู่ของหนูโทรหาอาม่าหน่อยนะอาม่าคิดถึงหนูนะ
อากงแล้วอาม่าอยู่ไหน
นี่ อาม่าอยู่ข้างบนห้องลูกไปโทรหาอาม่าเนาะ
ดูได้
ไอ้ก็โทรหาไม่อาม่าอยู่ข้างบน อาม่าอยู่ข้างบนอากงไม่ได้ อากงนั่งอยู่ข้างล่าง
แต่อากงข้างล่าง
ครับอากงนั่งอยู่ข้างล่าง
ประตูมีประตูไม่อยู่ใช่ไหม
อ๋อป้าตุ้มอยู่หน้าบ้านลูก <laughs> ถามหาป้าตุ้มนู่นป้าตุ้มอยู่นั่น ไปเรียกป้าตุ้มมาหน่อยป้าตุ้มป้าตุ้ม
ประตู
ป้าตุ้ม
ประตู
ได้ยินไหมเรียกดังๆ
ประตู
<laughs> มาป้าตุ้มมาแล้วหรือ เรียกหน่อย
น้องวินทำอะไรครับโอ้คือยิ้มหวาน <laughs> ทำอะไรครับ ยิ้มหวาน ปิดเทอม เอ้ยบุนะหนาเพื่อน
<laughs> ดีจังเลยนะเห็นหน้าเลยเนาะ ไอ้
แมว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 
เออ ไปไอพี่เล็กทำอะไรให้ลูกพี่เล็กตอนนี้กำลังทำอะไรหนู
เป็นไป ได้
โอ้ยไฟ ทำเฟรนช์ฟรายอ้าวโอเค ต้องกินน้ำเยอะๆด้วยนะลูกนะอย่าไปกินแต่เฟรนช์ฟรายมันร้อนนะลูกนะ โอเคไหม
มันอย่างผสม
ครับ
เรื่องผสมกัน
ครับแต่กินผสมกันกินข้าวด้วย กินข้าวกินข้าวด้วยกินข้าวต้มด้วยนะกินน้ำซุปด้วยนะลูกนะ โอเคไหมครับ
น้ำส้ม จะทำน้ำส้มเหมือนที่ช็อกโกแลต
เออทำน้ำส้มทำช็อกโกแลตด้วยเลยโอเค
โอ้ย
ไปบ๊ายบาย
มัน
บ๊ายบาย
ตื่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูโทรหาอาม่านะลูกนะ หนูโทรหาอาม่าเองนะลูกใช้ไอมู่ของหนูโทรหาอาม่านะ นะครับ โอเคไหม
โอเค
Are you understand?
Yeah.
Yes.
เอ้ย
Okay.
เห็นหนูไหม
ฮะ
ไอ้ก็เห็นหนู
อะไรนะลูก
เห็นหนูไหม
เห็น เห็นชัดเลย
อันนี้
เออเมื่อกี้มันมืดๆไปหน่อยลูก ได้ยินได้เห็นอยู่โอ้ยอันนี้มืดเลยมืดปึ๊ดปื๋อเลย เอออ่ะโอเคบ๊ายบายลูกเดี๋ยวรีบอาบน้ำนะเย็นๆนะ
อาตาโกง
อ่า บ๊ายบาย see you.